สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้นะคะคุณครูให้เด็กๆเตรียมใบงานใบนี้ขึ้นมาเลย ก็คือกิจกรรมนะคะที่ทำในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในสัปดาห์นี้วันสำคัญของเราก็คือวันมาฆบูชา ในรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพเด็กๆกำลังนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดใช่ไหมคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆเตรียมสีเทียนขึ้นมาเลย จากนั้นเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพลงไปนะคะ เริ่มกันเลยค่ะเด็กๆจะระบายคนไหนก่อนก็ได้นะคะ ทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เวลาไปวัดเราจะต้องนุ่งขาวห่มขาวใช่ไหมคะลูก ต้องใส่ชุดสีขาวไปวัดนะคะลูก เด็กๆทำไปเลยนะคะลูก ระบายสีผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไประบายสีพระสงฆ์กันนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไประบายสีพระสงฆ์กันนะคะลูก เด็กๆก็ทำเลยพระสงฆ์ก็ห่มจีวรที่เป็นสีส้มนะคะลูก ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆลองระบายสีไปเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ส่งรูปภาพผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะอันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วเดี๋ยวเด็กๆไปทำต่อเลยนะคะลูกให้สวยงามให้เป็นรูปภาพที่เสร็จสมบูรณ์เลยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเตรียมความพร้อมลีลามือคัดไทยกันนะคะให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 36 นะคะลูกหน้าสุดท้ายของเล่มนี้แล้วนะคะ เราจะมาอ่านสระอ่านคำคัดตามรอยประแล้วก็ระบายสีภาพนะคะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ยสระอะไรคะอันนี้คือสระไอไม้มารายนะคะลูก เดี๋ยวไปฝึกอ่านพร้อมๆกันก่อนนะคะ ไก่ ไก่ ฉันเลี้ยงไก่ ฉันเลี้ยงไก่ อ่ะต่อไปข้างล่างนะคะลูก ไข่ ไข่ ไก่ออกไข่ ไก่ออกไข่ ให้เด็กๆทุกคนนะคะลูกไปคัดตามรอยประสระไอไม้มารายนะคะลูกแล้วก็ไปคัดคำว่าไก่ให้ครบทุกตัวคัดคำว่าไข่ให้ครบทุกตัวเมื่อเด็กๆคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ระบายสีรูปภาพไก่แล้วก็ไข่ให้สวยงามนะคะและเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราก็อาจจะไปสนุกกับพยัญชนะไทยต่อเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเราจะมาสนุกกับพยัญชนะไทยกันต่อเลยนะคะในโจทย์เขาบอกให้เด็กๆสังเกตพยัญชนะในตารางแล้วเขียนพยัญชนะที่หายไป ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง โดยเขากำหนดตัวอะไรให้เด็กๆแล้วคะ กอไก่ ตัวต่อไปต้องเป็นอะไรคะ ตัวอะไรหายไป ขอไข่นั่นเองใช่ไหมคะเนี่ยเป็นรูปของไข่ดาวนะคะ ค่ะขอไข่หายไป ใช่ไหมคะเด็กๆก็มาเติมตรงนี้เลยตัวอะไรหายไปนะ ขอไข่เราก็เขียนขอไข่ลงไปเลยในช่องสี่เหลี่ยม แบบนี้นะคะ ต่อไปตัวอะไรขอต่อคะ ขอไข่แล้วต้องเป็นอะไร ขอขวด ขอขวดตามด้วย คอ ควายใช่ไหมคะ รูปอะไรคะเนี่ย เค้กสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนคอควายลงไปตรงนี้เลย คอควายหายไปใช่ไหมคะ ต่อไป คอควายแล้วอะไรคะ คอคน คอระฆังตัวอะไรหายไป งองูใช่ไหมคะเด็กๆก็ไปเติมตัวงองูตรงนี้เลยนะคะ จอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ชอเชอ ยอหญิงดอชะดา ตัวอะไรหายไป ตอปะตักใช่ไหมคะตามด้วยถอฐานถอฐานแล้วต่อด้วยตัวอะไรคะตัวอะไรหายไป ทอนางมนโท ถูกต้องค่ะลูกทอผู้เท่า แล้วตัวอะไรหายไปอีก นอเนนนอเนนนะคะดอเด็ก ตอเต่า ถอ ถุงทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ตัวอะไรหายไป ปอปลานั่นเองใช่ไหมคะ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา ฝอฝาแล้วตามด้วยตัวอะไร พอพานพอพานนะคะหายไปฟอฟันพอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือลอลิง วอแหวนสอสาลาสอฤาษี สอเสือ หอหีบลอจุลาตัวอะไรหายไป ออ่างนั่นเองใช่ไหมคะออ่างและตัวสุดท้ายก็คือหอนกฮูกใช่ไหมคะเดี๋ยวให้เด็กๆทุกคนไปเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างด้วยนะคะตัวที่หายไปนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 และชั้นอนุบาล 2 มาเจอกับครูปอนนะคะ ในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์ ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนจะต้อง ระบายสีนะคะ เจ้าตัวหนอนตัวนี้ก่อน วันนี้เราจะมาทำหนอนกระดึบกระดึบกันนะคะ พอระบายสีเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ระบายหนวดมันด้วย หนวดสองข้างของมันนี้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนตัดตามรอย ตัดตามรูปนี่เลยค่ะ ตามรอยเส้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าถ้าตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ถ้าตัดเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียน พอตัดเสร็จเรียบร้อย ให้นักเรียนนะคะ พับนะคะ ลูกเห็นรอยปะตรงนี้ไหมคะ ให้นักเรียนพับก่อนค่ะ พับ ลง พับขึ้นสลับกันแบบนี้นะคะ ลง ขึ้น ลง ขึ้นเหมือนพับพัดอะลูก พับสลับกันไป แบบนี้นะคะ ลักษณะเจ้าหนอนจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วให้ลูกยืดตัวมันออกมาหน่อยนึง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้หนอนกำลังจะเดินกระดึบกระดึบนะคะนักเรียน แล้วให้นักเรียนนะคะ ติดหนวดให้มัน ติดหนวดให้มันนะคะ หนวดของเจ้าหนอนจะอยู่ตรงกลางเนาะ ลูกก็ติดหนวดให้มันทั้งสองข้างเลย แป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นเจ้าหนอนนะคะ หดได้ยืดได้เดินได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนลองไปทำดูนะคะ เจ้าหนอนนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้ครูปอดูด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ